ต่อกันที่จังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่านจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านบุคลิกภาพ การร้อง การเต้น ให้แก่สมาชิกและทีม To be Number One ค่ะ นายบรรจงขุนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานกิจกรรมรวมพลังเยาวชน คนเก่งและคนดี To be Number One ในการต่อต้านยาเสพติดจังหวัดน่านประจำปี 2568 ค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านบุคลิกภาพ ด้านการร้องเพลง การเต้น ให้แก่ To be Number One Idol จังหวัดน่าน และทีม To be Number One Teen Dancer Side โดยมีนักเรียนนักศึกษา ครูผู้ฝึกสอนในสถานศึกษา ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา และอุดมศึกษา จำนวน 180 คน จากสถานศึกษา 19 แห่งเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
จังหวัดน่านได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวโครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เพื่อสร้างกระแสเด็กน่านเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดน่านในฐานะเลขานุการโครงการ ได้ดำเนินการโครงการสร้างสังคมที่สงบสุขร่มเย็น เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจแก่เด็กและเยาวชนจังหวัดน่านแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ